ขจรเด้อค่ะ เป็นผักริมรั้วที่มีประโยชน์มากมาย สามารถกินได้ทั้งแบบสดแล้วก็แบบไปนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ สามารถกินได้ทั้งดอก ยอดอ่อน แล้วก็ผลอ่อนนำค่ะ ยอดอ่อนเนี่ยสิมีคุณสมบัติทางอาหารมากที่สุดค่ะ
<laughs> ดอกอันนี้ ดาวเรืองค่ะ
แต่ก็ต้องระวังเด้อค่ะ เถาขจร หรือว่าเครือของเขาเนี่ยค่ะ
มาค่ะ
เป็นพิษกับสุกรค่ะ
นี่พี่น้อง ออนซอนหลายอยากกินหลายค่ะ ดอก ขจรค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มาเด้อมาเก็บขจรนำกันค่ะ <laughs> มีความสุขหลายพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเด้อค่ะนี่ เหมือนอยู่บ้านนอกบ่คะ หลายคัก ขจรค่ะ มาเด้อมาเก็บดอกขจรอยู่เมืองนอกนำกันค่ะ หอมหลายแซ่บเอาไปเจียวไข่เอาไปลวกน้ำจิ้มได้หมดค่ะ งามหลายค่ะ เลยเพิ่นสิขุดออกข้อยเลยขอเพิ่น เดี๋ยวไปปลูกค่ะ มัก มักกิน สีสวยบ่ค่ะ งามหลายพี่น้องเอ้ยออนซอนหลาย ดื้อทิ้งแล้วนี่แหมแต่เสียดายแท้ มันตัดทิ้งหลายเติบเดะนี่ ปกติสิอยู่เต็มเลยตรงนี้ เสียดายเสียดาย มันแดดมันร้อน ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ จรนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ขจร ดอกขจรนำกันเด้อ เมนูอร่อยอร่อยจากดอกขจรก็มีมากมายเนาะค่ะ บ่ว่าสิเอาไปดอกเนี่ยค่ะ ไปกินสดก็ได้ หรือว่าสิลวกจิง ลวกจิ้มน้ำพริกต่างต่าง กินสดสดกับส้มตำก็อร่อยเหาะเลยค่ะ แกงส้ม ต้มจืด ยำ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่เนื้อ ผัดใส่ไข่ ชุบแป้งทอด หรือว่าสิเฮ็ดไข่เจียวดอกขจรก็สุดแสนอร่อยค่ะ หรือว่าสิกินกับน้ำยาขนมจีนก็ยิ่งแซ่บเด้อค่ะพี่น้องลองเอาไปกินเบิ่งเด้อค่ะ
อุ้ยเต็มเลยสูงสูงพุ่นค่ะ เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้ เกิดมาเตี้ย เพิ่นปลูกหยังก็งาม สวนพี่แหม่ม ซันนี่โอเคไหมแม่ หลับ งามมากเลยแม่เอ๋ย
ดอกขจรปลูกเป็นผักริมรั้ว
เออ
ประดับก็ได้ กินก็ดี มีประโยชน์ค่ะ สมัยก่อนเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นขนมดอกขจรเด้อค่ะ สมัยนี้ก็หากินยากแหน่จักหน่อยแล้วค่ะ หรือว่าสิเอาดอกของเขานี่มาใช้ในการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สดก็ได้ด้วยค่ะ
ดอก เก็บดอกขจรนำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยพี่น้อง นี่ค่ะ งามหลายค่ะ เห็นบ่ค่ะ กล้องก็บ่ชัด หนูไม่ถึงอ่ะ หนูเตี้ย
เอาให้ถึง
<laughs>
มันบานแล้ว
เออ กินบานๆก็อร่อยอยู่ ตรงๆก็มี
เอาทำอะไรกิน
เจียวไข่เอ่อลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย
น้ำพริกอะไรดี น้ำพริกหนุ่มหรือน้ำพริกแห้ง
น้ำพริกเอ่ออะไรก็ได้ป่นอะไรน้ำพริกกะปิปลาร้าได้หมดแซ่บหมด อร่อยมาก ผัดน้ำมันหอยก็ยังได้เลย
ตาไม่ค่อยดี ดูไปดูมาเห็นอีก มองไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้ หมดแล้วเนี่ย เดินดูหลานก่อนเด้อ
จ้า มาเด้อมาเก็บดอกขจรนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บานหมดแล้ว งามหลายค่ะ ออนซอนหลายเบิ่ง
งามกระดอกกระเดียค่ะ เฮ้ยแต่เบิ่ง
ขจรเด้อค่ะ มีสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการช่วยบำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ บำรุงปอดเด้อค่ะ ดอกและยอดใบอ่อนเนี่ยมีวิตามินสูงหลายค่ะ บำรุงสายตาอย่างดีค่ะ รักษาอาการหวัด บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ขับเสมหะ แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ ช่วยขับถ่าย บำรุงฮอร์โมนของสตรีค่ะ และในที่เราทึ่งมากมากคือ อ่า ขจรจำนวนหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยค่ะ มีโปรตีนถึง ถึงห้ากรัมเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเยอะค่ะ เอาเป็นว่าสรรพคุณมากมาย อร่อย กินแซ่บ ปลูกประดับสวยงามได้ มีประโยชน์มากมายค่ะ ก็ผู้ใดอยากได้ก็ไปหามาปลูกไว้ติดบ้านติดเรือนเด้อค่ะ เป็นผักสวนครัวริมรั้วที่สมควรจะมีค่ะ
เออ ห่วย
นี่นี่
อิหยังแหลมๆ เจ็บจนได้ ลวดค่ะ ลวดแทง
ถ้าหากสนใจนะคะก็สามารถติดต่อ Look Moon กำลังทำการเพาะขยายพันธุ์อยู่ค่ะ ถ้าสมมุติผู้ใดอยากได้เอาไปปลูกเนาะค่ะ ก็รอ รอแหน่จักหน่อยค่ะ เดี๋ยว Look Moon พร้อมแล้ว Look Moon สิโพสต์ขายเด้อค่ะ
นี่ค่ะ พริกสีฟ้าค่ะ งามหลายต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยออนซอนหลาย งามหลาย โอ้ย สวยสวยสวยพี่น้อง ไผบ่เคยเห็นนั่น หน่วย หน่วยยานางค่ะพี่น้องนี่ ยานาง
เออ
สวยมาก
สวยก็ยังว่าไอ้รอเม็ดมันน่ะ ไอ้พวกอยากตำก็อยากตำหก มันยังอ่อนอยู่ก็จะไปตำกินได้สิมัน ลูกอ่อนมันยังไม่ทันไอ้นี่เนาะข้างล่างเราก็จะเอาไว้เป็นคลังมันนะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ากินได้ก็อย่างนั้นนะมันอ่อน
ค่ะ ยานาง โอ้ยงามหลายพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหมล่ะ
เบิ่งเด้อ
จ้าเดี๋ยวจะเก็บไว้
ค่ะ งามบ่คะพี่น้อง
ทำที่ไหนได้งานที่ไหน
บักหุ่งเพิ่น อันนี้สวนพี่แหม่ม สวยมากมาย
ตรงเก่าให้เพื่อนทำหรือเปล่า